สวัสดีทุกคน อุ๊ย ลุคแมนหน่อยไม่ได้ถอนหนวด วันนี้วันอาทิตย์เหมือนเดิมไม่มีอะไรทำจ้ะก็เลยจะมาปั่นจักรยานที่ศูนย์สุขภาพหนองบอนแต่ให้ดูฟ้าก่อน ฝนตกแน่นอน แต่ก็จะมาปั่นเพราะว่าไม่มีอะไรทำจริงๆ แต่ว่ารอบนี้เราจะไม่เดิน 6 กิโลอีกแล้ว เราก็เลยนั่งรถมาลง Paradise Park แล้วก็นี่เดี๋ยวจะเดินลัดผ่านสวนหลวงร.9เข้าไป ตอนนี้ยังไม่5 โมงเลยต้องจ่ายเงิน 10 บาทค่าเข้า แต่ก็ไม่ 6 กิโลแล้วจ้ะ ตอนนี้เข้ามาในสวนหลวงร.9แล้วนะจ๊ะ ก็เสียค่าเข้า 10 บาท แล้วก็แต่วันนี้เรา เอ๊ะ แล้วถ้าเราเดินออกแล้วเราเข้ามาใหม่เราจะเสียตังค์ไหม น่าสนใจ ลองดู ทุกคน เอาจริง ๆ นะหรือว่าจะเปลี่ยนมาทำคลิปเดินสวนหลวง ยังไงดี ลังเลแล้วเนี่ย ที่นี่ก็สงบเหลือเกิน น่าเดิน ไม่ได้ เราจะวอกแวกไม่ได้ เราจะต้องยึดมั่นตามเดิมว่าเราจะมาปั่นจักรยานฮิเย่แล้วตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์สุขภาพหนองบอน เรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวไปหาปั่นจักรยานกันดีกว่า น่าจะได้สัก 20 นาทีครึ่งชั่วโมงฝนน่าจะยังไม่ตกหรือเปล่าวะ ฟ้ามืดมากเลยอะเมื่อกี้ถามพี่คนเฝ้าประตูของสวนหลวงซื้อบัตรแล้ว เข้าแล้วออกได้ทุกประตูตลอดเวลาจ้า เมื่อกี้เดินลงไปถ่ายรูปสะพานที่บึงหนองบอน กลัวมากกลัวน้องตัวเงินตัวทองมาก เพราะว่าที่นี่ก็ ชุกชุมชุกชุมใช้คำว่าชุกชุมเลยนะจ๊ะ ไป เอ๊ะหรือว่าเราควรจะ ลองมาเล่นเรือใบหรือปั่นคายักดี ยังไม่เคยเหมือนกันนะ ไว้รอบหน้าละกัน เดี๋ยวเรามาปั่นจักรยานกันก่อนดีกว่า ทุกคนคือเนื่องจากใกล้เวลาที่เราจะต้องทำ IF ก็เลยว่ากินข้าวก่อนละกันจะได้แบบปั่นจักรยานสบายๆใจเนาะมากินข้าวก่อนจ้าที่ร้านนี่ แม้ตอนนี้ได้จักรยานละ 50 บาท 2 ชั่วโมง ก็ประมาณ 6:30พอดี ก็สวนน่าจะปิดทุ่มหนึ่งโอเคได้อยู่ไปปั่นจักรยานเล่นกัน จะถึงรอบไหมก่อน ปั่นไปหยุดไป <coughs> บางคนบอกว่า อุ๊ย ปั่นอย่างนี้ถ่ายไปด้วยอันตรายไหม ระวังล้มนะ ใช่ จริง น่ากลัวมาก <chuckles> น่ากลัวมาก แต่ก็ เนาะ อยากได้คอนเทนต์ ไป ปั่นต่อ
พอกันแหละไม่ไกลหรอก
ทุกคนงานยากแล้ว ขึ้นสะพาน น่าจะต้องจูงเนาะ น่าจะปั่นไม่ไหวหรอก น่าจะต้องจูงแหละ เธอสูงมาก น่ากลัวมาก กลัวมือถือจะร่วงเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวมือถือร่วงน้ำ จบเลยนะ คลิปนี้ บนสะพาน บึงหนองบอน วิวสวยมากนะ นี่ 1 2 3 เย่ อาหามืดจังเลย โอเค ตอนนี้6 โมงกว่าละ ใกล้ได้เวลาคืนจักรยานละ <laughs> ก็ไปคืนจักรยานจ้ะ ไป แค่นั้นแหละ แจ้งให้ทราบ โอเค ทุกคน ตอนนี้คืนจักรยานละ ไป กลับห้องกันดีกว่า เหนื่อยละ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เหงื่อเต็มตัวเลยเพิ่งรู้ตัว บายบาย เจอกันคลิปหน้า